อยู่ซ่อมมือถือต้องใส่ ว่ามัน
วันนี้มาไหว้พระกันนะครับ
นะครับ
วันนี้มาไหว้กงกงใช่ไหมครับ
นะครับที่อะไร
วันนี้อยู่บนเขานะคะ ที่ไหว้ใช่ไหมครับโมจิโต้ โอ้ วันนี้เราตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเลย ตอนนี้เราถึงที่นี่ประมาณแปดโมงสิบสามนาทีเต่านะคะ
มาได้ยังไงอ่ะ
เหมือนของปลอมเลยเนาะใช่ไหม
<laughs> มีแต่เต่ามีแต่หัวโยกไปโยกมาวันนี้
<laughs> โอ้
ว่าต่อไป
ไปวัดแล้วครับ
เอ้ย
นี่คือสุสานหรือเปล่า
น่าจะสร้าง
ไปคอนโดตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังไป
ฮะ
ตอนนี้กำลังจะไปคอนโด
คอนโด
คอนโดอะไรอ่ะ
คอนโด กงกงไง
ฮะ
ผมงงไง
คอนโดกงกงไง
คอนโดกงกงเรามีด้วยอ่ะ
นี่ เราไปดูกัน
อันนี้คือบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรเหรอ
这个过
คอนโดกงกง
กงกงนอนคอนโดดู
早是爱放放外口边的，
อืม
你无来，佮缘有人来，
อืม
放彼边scan 了个。
นี่อะไรอ่ะ
清明的时，伊嗰阵时伊阁食啥物食按的嘛，伊两人会使两人来嘛。
ผมจำได้เคยมานะ
อืมก็จำได้หรือเปล่าโมโจ
เดี๋ยว
จำได้
ฮะ
เคยมาแล้ว
เดี๋ยวอียิบขี่เหรอ
จำไม่ได้เลย
หัว一จับ一จับ一จับ鬼哈咧较深啊，
จำไม่ได้เลยเหรอ
有较深一จับ一จับ一จับ啊。
ไปดูก่อน ปิดมาค่ะ
特别无咪人的啦，我人来不是，我人一人一组呢。
โอ้โห เหมือนโมจิโต้เลยเหรอ
มืออย่างนี้เออ อ่ะยืนอ่ะเอามือเอาเอา
เอามือเอา
ยืนตรงนี้สิ เดี๋ยวก่อนถือไว้ให้ของของกินก่อน
ไหว้เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่อยกินเหรอ
รอ
<laughs> เราให้กงกงกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
ก็ก็ผมคงกินได้ไงอ่ะ ที่รอกินข้าว
ระหว่างที่รอกงกงกินข้าวใช่ไหมครับ
ข้าวครับเราดูการ์ตูนก่อนนะ
มันต้อง ขาดโทรศัพท์ไม่ได้เลยใช่ไหม
เปิด ร้อน
โอ้โห I cannot I no have key.
ขนาดการการเผาไฟ
มีการ เอาน้ำราดรอบๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ต้องหมดติดตามสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย